ฮุกโดนว่ะฮุกโดนฮุกโดนลุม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  ฮุกกิ้งเข้ามาครับจังหวะสวนกลับเรียบร้อยซินิเทียแตกใจร้ายโคตรๆเลยตัวโลจังนี่ไงเลือดน้อยก็สู้นะจ๊ะ กึ๊บกิ้งหลบไปหนึ่งทีกิ้งหลบไปหนึ่งทีเรียบร้อยดึงมาหนึ่งทีครับโดนครับโดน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 เรียบร้อยแตกไปสิจ้าแตกไปสิจ้า โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับตอนนี้คุณอยู่ผม SOGER วันนี้ก็อยู่ในเกม ROV เหมือนเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราก็มาพร้อมกับโหมด Hook War นะครับเรามาเล่นกับน้องๆในช่องกันสำหรับวันนี้ก็จะมีน้องเน็ตน้อยน้องไอซ์แล้วก็น้องตู่นะครับเน็ตน้อยทักทายคนดูสิให้เปิดตัวที
สวัสดีครับ ผมเน็ตน้อย
เปิดตัวได้ดีมากไอซ์ขอทักทายคนดูสักประโยคสิ
สวัสดีครับ
เยี่ยมมากน้องมาต้องแบบนี้เราไปเริ่มกันเลยน้องโตนี่ไม่ต้องคาดหวังนะไม่เคยได้ยินเสียงอยู่แล้วมันไม่พูดเลย โหมดนี้มาสุ่มฮีโร่ให้ได้เฟนิกซ์ว่ะเฟนิกซ์น่าจะดีนะเฮ้
เป็นตัว
เฟนิกซ์น่าจะได้อยู่แหละ น่าจะดีอยู่เฟนิกซ์ โอ้โหมดนี้ก็ไม่เคยเล่นนะเคยเล่นนิดเดียวเองตั้งแต่นานแล้วล่ะ
โอ้ พวกเราเจอเป็นกิวเลย
เขามาเป็นกิวเลยเว้ยมันมีอยู่จริงๆด้วยใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกเล่นแต่โหมด Hook War เนี่ย แล้วเราสุ่มใครมาครับเนี่ยโอ้โหเขาอยู่ rank Diamond ซะด้วยเขาคงตกใจสินะว่าเราก็มา4คนเหมือนกันเรานี่อลามมาเลยตี้เราเนี่ย เขาได้ตัวโล่แต่เขาไม่ยอมเปลี่ยนวะหรือว่ามันเก่งวะในโหมดนี้ กูก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วโหมดนี้ตัวอะไรเก่ง
ไม่รู้อะ ตัวบัตรมั้งเข้าไปอะไร
เราฮุกมาก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่ฮุกให้พี่ฮุกให้ฮุกโดนว่ะฮุกโดนฮุกโดนลุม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 สวยอะไรเนี่ยตัวโล่มันได้ฆ่าได้ยังไงวะเฮ้ย คนเข้ามาคนเดียวเขาก็โหดนะเนี่ยเฮ้ยเฟนิกซ์ได้เปรียบได้เปรียบอย่างนี้ได้เปรียบได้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 ฮุกกลับมานี่ไงสวยเรียบร้อยเรียบร้อยไปสิจ๊ะ นาคอสโดดเข้าไปได้ด้วยหรือเฮ้ย โดดไปโดดกลับได้ด้วยว่ะเฮ้ยนาคอสมันโกงจังเฮ้ยกูกิ้งเข้าไปได้ไหมเนี่ยเฮ้ยกิ้งได้ว่ะเฮ้ยกิ้งได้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 โอ้เราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยเฟนิกซ์โอ้ shit เฟนิกซ์เฟนิกซ์เฟนิกซ์ โอ้ขยับไม่ได้ครับ มาแล้วมาแล้ว
อยู่ในกรอบแดงนะพี่
ทำไมกรอบเป็นสีแดงเฮ้ย
ฝั่งมันเลย
ฝั่งมันได้ใช่ไหมเนี่ยสวยละกูไม่ได้ขยับโอ้โหฮุกสวนกลับโอ้โหสวยสวย
ใช่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยเฮ้ยโตโร่เขาก็โหดนะเนี่ยหรือว่าเขาเล่นโหมดนี้บ่อยวะ
น้อยอยู่ในกรอบแดงดิ
เน็ตน้อยอยู่ไหนเนี่ยเน็ตน้อยคุง ไอเน็ตน้อยวิ่งไปไหนเนี่ยอู้ชีดกิ้งมาแล้วปึ๊บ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 เรียบร้อย stack ระเบิดโอ้โหโดนเกี่ยวอีกแล้วกูแตกแน่นอนไม่มีทางรอดไปได้โหมดนี้มันอะไรกันครับเนี่ย
มัน
ทำไมรู้สึกว่าเกมนี้พี่แจกแปลกๆวะ มันโดนฮุกง่ายจังเฮ้ยเขาฮุกแม่นอะเกมเนี้ยฮุกมาหนึ่งทีโอ้โดนว่ะเฮ้ยมีคนดึกฮุกโดนฮุกโดนลุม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 สวย score kill มาแล้ว เฮ้ยกล่องได้อะไรวะเนี่ยกล่องมาได้อะไรครับเนี่ยตีซิตีซิ
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
กล่องมาได้ครับเนี่ยตีกล่องตีกล่องตีกล่องก่อนตีกล่องก่อน ไอได้โมเลนนี่หว่าเกมเนี้ย ตัวเรามันก็โหดอยู่นะถ้าเป็นโหมดจัดอันดับแล้วก็นะ แต่โหมดนี้ไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวดึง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 โดนโดนโดนสลิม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  สวยสวยเอาให้ตายเอาให้ตายไปไหนครับเนี่ยสวย
Wow.
พี่มี ulti นะพี่มี ulti นะมีฮุกเป้ามีฮุกเป้า
อยู่มันอยู่ด้านหลังผมอะ
โอ้ไม่โดนว่ะ นาคอสนี่มันได้เปรียบเนี่ยหมดเนี่ยอูโดนดึงอีกแล้วอูโดนดึงอีกแล้วโอ้โหเกือบแตกโอ้โหชีดซินิเทียนมาไงครับเนี่ยเรียบร้อยเกือบแตก แล้วเราจะเอาเลือดมาแต่ไหนเห็นฉีเป้าเห็นฉีเป้าเห็นฉีเป้าข้างหลังข้างหลังมันอยู่ข้างหลังไอ้ฉีมันอยู่ข้างหลัง แม่เจ้าเรียบร้อยมันโดนอะไรตายว่ะ เฮ้ยเลือดโอ้โหตัวโลกกูเก็บเลือด ใจร้ายโคตรๆเลยตัวโลจังนี่ไงเลือดน้อยก็สู้นะจ๊ะ กุ๊บกิ้งหลบไปหนึ่งทีกิ้งหลบไปหนึ่งทีเรียบร้อยสวย
ฆ่าตัวตาย
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดโอ้โหแตก เพิ่งรู้แล้วเนี่ยวันฮุกเพื่อนกลับมาได้ ก็ยังว่าไม่ได้เล่นโหมดนี้ว่ะปกติ เอาสักหน่อยเปล่าเฮ้ยสักหน่อยเปล่า ปล่อยดาวใจวงจักรไปหนึ่งที ฮึบกิ้งเข้ามาครับจังหวะสวนกลับเรียบร้อยซินิเทียแตกว่าไงจ้าว่าไงจ้ามาแล้วมาแล้ว เฮ้ยตัวนี้ว่ะตัวนี้ว่ะได้3 วิ3 วิ
กลับได้ป่ะพี่กลับได้ไหม
จึ๊บจึ๊บจึ๊บกิ้ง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 สวนกระแสปึ๊บปึ๊บปึ๊บสแต็กระเบิดกิ้งกลับมาโอ้โหเอาเรื่องจัดจัด
ดึงให้
ผิวจริงๆเฟนิกตัวนี้
มาแล้วนะคอส
อยู่ไหนเอ่ยดูเลือดใหญ่ดูเลือดใหญ่ ดูเลือดใหญ่อยู่ไหนวะ
เออกรอบแดงไว้ก่อน
ขอดูใจแป๊บดูใจแป๊บ มันแน่เกือบโดนฮุกว่ะโอ้โหเฉียวหน้า เนี่ยตัวนาคอสเนี่ยมันโดดไปโดดมาได้มันตัวมันเก่งอยู่นะหมดเนี้ย
ไม่มีตัวอ้อมหลังอยู่ปะ
นี่ไงปาดาวกระจายวงจักรไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะ
แตกดึงบัตร
เรียบร้อยแตกไปหนึ่งตัวครับ
มาแล้ว
ตอนนี้ทีมเราได้เปรียบใช่ไหมวะเนี่ย ทีมเราได้เปรียบหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย แตกสิจ้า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 ไม่แตกว่ะ เราต้องชนะเขาให้ได้นะเว้ยเราประมาทเราเขาไม่ได้อะเกมเนี้ยใช่ เราประมาทฝั่งตรงข้ามไม่ได้รู้สึกเขาจะเป็นตี้ฮุกวอร์เขาค่อนข้างจะเอาเรื่องจัดดึงมาหนึ่งทีไม่โดนครับ
วิ่งเร็วนะ
มันมีปัญหาช่วงที่พลังชีวิตเราเหลือน้อยเนี่ยเหมือนไอ้ตัวตอนเนี้ยมันจะเด้งเลือดยังไงวะ เฮ้ยสลิมโดดสลิมโดดสลิมโดดแตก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 ไปสิจ้า ไม่โดนว่ะเฮ้ยฮุกฮุกโหไม่โดน5 วิดึง5 วิดึง โอ้ชีดซิวไอ้เหี้ยซิว แตกไปหนู เนี่ยเลือดเหลือน้อยมาทำยังไงถึงจะเลือดเต็มวะเนี่ย
ตายต้องตาย
ต้องตายอย่างเดียวเหลือเนี่ยโอ้ไม่ตายไม่ได้หรืออู้หัวโดนสลิมดึงครับเรียบร้อยแตก ทีมเราใครแบกอยู่ครับเนี่ยโอ้โหตัว13ตัวว่ะ ตัวโล่มันกี่ตัวตัวโล่มัน6ตัวนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเขาเอาเรื่องนะเนี่ยดึงมาหนึ่งทีครับโดนครับโดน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 เรียบร้อยแตกไปสิจ้าแตกไปสิจ้า พี่มีดูดใหญ่นะแต่ว่าไม่รู้จะได้ดูดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย นี่ไงโอกาสดูดมาถึงแล้วโอกาสดูดมาถึงแล้วดูดใหญ่ไปหนึ่งทีสวย double kill ไปแล้ว รอฮุกก่อนเฮ้ยแต้มเรา79นะมันใช่ฝั่งเราหรือเปล่าวะ
ฮุกนี่ไหนฮุก
ฮุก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 โอ้โหไม่โดนอากาศล้วนๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลงหลงเด็กหลงเด็กหลง ไม่ต้องรีบข้ามไปก็ได้นะเฮ้ยตอนนี้เกมเราได้เปรียบอยู่ มั้งนะ โอ้โหฮุกไปไหนครับเนี่ย นี่ไงสีฟ้าขึ้นแล้วโอ้มีคนโดนฮุกเข้าไปแล้วลาก่อน โอ้โหกิ้งไปหนึ่งทีอมตะครับโอ้โหเรียบร้อยแตก
เล่น
เฮ้ยมันไล่มาแล้วว่ะเฮ้ยมันไล่มาแล้ว92 ต่อ 77ว่ะเอาเรื่องนะเนี่ยเราจะแพ้ไม่ได้นะเฮ้ย เราจะแพ้ไม่ได้นะ
ใน กับแดงกับแดง
เราจะแพ้หรือเปล่าเอ่ย ดึงมาแล้วไม่โดนไม่โดนไม่โดนเรียบร้อยแตกแตกไปสิจ้าแตกไปสิจ้าแตกไปสิจ้าอยู่ไหนวะ ซิเนเทียหายโอ้ตายไปแล้ว เฮ้ยสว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 ย ป่าดาวใจวงจักรโจมตีไปหนึ่งทีครับกิ้งไปเรียบร้อยจบเกมแม่เจ้าเราชนะว่ะ
ไอ้มันไม่กล้าคิววะมีนะไอ้โตแน่เลยมีนะ
มีคน mega kill ด้วยเหรอเนี่ยเขาคนนั้นคือใคร ขอดูหน้าหน่อยซิเขาคนนั้นคือใคร mega kill
ไอ้นาคอสอะใครวะโอ้แม่งร้านเดียวเลยนาคอสอะร้านเดียว
โมเลนแบกวะให้เกมนี้มันแบกได้ยังไงวะ
เย่ชนะว่ะ
แต่ออกเต็มเร็วนะเวลาค่าได้อะของเต็มเร็วเกิน
เกมนี้ก็โมเลน12 4 assist 32เลยนะ ไอเอาเรื่องจัดเลยว่ะนี่ไงนาคอส mega kill ไอตัวช็อตสุดท้ายนั่นแหละไอตัวได้
ร้านเขามา
mega kill เออเอาเรื่องอยู่
ร้าน
เฮ้ยฝากปิดคลิปสิเฮ้ยปิดคลิปให้พี่สิ เน็ตน้อย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยดีนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่องนี้ด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เยี่ยมมากเป็นการปิดคลิปที่อินดี้ดีพี่ชอบว่ะ มันจะมีอาการตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับใครที่มีอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะกลับมาตอบนะช่วงนี้ก็ไม่ได้อยู่นะครับแจ้งข่าวช่วงท้ายคลิปละกัน